ข่าวของวันนี้นั่นคือ เราจะมีการรวมพลรวมพลังคนไทยพุทธ นะครับ ครั้งที่22แล้วฮะ รวมพลรวมพลังคนไทยพุทธครั้งที่22แล้วครับ นะครับ รายละเอียดนะครับนั่นคือเราจะไปรวมพลังกันนะครับ สถานที่นะครับ ก็คือศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์นะครับ ทำเนียบรัฐบาลนะครับวัน พุธที่17นะครับวันพุธที่17หน้าเนี่ยฮะวันพุธที่17หน้าจะถึงเนี่ยครับ17มกราคม2567เนี่ยครับ นัด นะครับเจอที่ศูนย์ รับเรื่องร้องทุกข์นะครับทำเนียบรัฐบาลนะครับ เวลาตั้งแต่เที่ยงนะฮะ12 นาฬิกานะครับ12 นาฬิกา ขึ้นไปนะฮะก็เจอกันได้เลยนะครับ เราจะรวมพลกันก่อนนะครับโดยในวันนั้นเราจะยื่นเอกสารถึง นายกรัฐมนตรีนะครับ ท่าน เศรษฐานะครับทวีสินนะครับ ด้วยเรื่องราวที่สำคัญทั้งนั้นเลยฮะ เป็นการทวงคืนเอกราชความเป็นไทย นะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมจะแจ้งให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะถึงวันที่17ผมขอแจ้งข่าว เพิ่มเติมก่อนนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ทางผมและทีมงานนะครับบางส่วนนะครับ ได้ไป ยื่นเอกสารนะครับคัดค้านนะครับ การตั้งหลักสูตร กิจการฮาลาลนะครับของกระทรวงอว นะครับที่เราได้ไปยื่นที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์นะครับทำเนียบรัฐบาลเหมือนกันนะครับ เพื่อคัดค้าน นะครับ เพื่อที่จะให้ทางกระทรวงอวรัฐมนตรีกระทรวงอวรับทราบนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยยังมีชาวพุทธ และ คดีความเรื่องฮาลาลเนี่ยยังอยู่ในชั้นศาลอุทธรณ์อยู่เลย นะครับคดียังมีการฟ้องกันอยู่เลยฟ้องกรรมการการอิสลามฟ้องกรมทรัพย์สินทางปัญญาอยู่เลย นะครับเพราะงั้นจะรีบไปไหน นะครับกระทรวงอวครับ นะครับรัฐมนตรีกระทรวงอวครับท่านจะรีบไปไหนฮะจะทำโครงการสนับสนุนกิจการฮาลาลไปถึงไหนครับ รอก่อนได้ไหมนะครับเพราะว่าศาลยังไม่ตัดสินเลยถ้าเกิดศาลตัดสินมาเนี่ย ให้ยกเลิกการใช้ตาฮาลาลขึ้นมาเนี่ยฮะแล้วท่านเอางบประมาณแผ่นดินไปสนับสนุนเนี่ย นะครับ เอาบุคลากรของข้าราชการไทยไปทำงานให้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราจึงเป็นห่วงนะฮะเราจึงเป็นห่วงอยากให้ชะลอไว้ก่อน นะครับอยากให้ชะลอไว้ก่อนรออีกได้รอก่อนได้ไหมครับว่าตกลงศาลเนี่ย ศาลไทยนะฮะไม่ได้ศาลมุสลิมนะครับเพราะฉะนั้นรอศาลไทยฮะ รอศาลไทยนะครับแล้วศาลไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ใน พื้นที่อื่นๆเลยนะครับพื้นที่ ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะครับเพราะฉะนั้น รอก่อนได้ไหม นะครับเพื่อความเป็นธรรมเพื่อธรรมาธิบาลถูกหลักธรรมาธิบาลนะครับปกติเวลามีการฟ้องร้องการแจ้งความเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะฮะ องค์กรต่างๆส่วนใหญ่แล้วจำได้ไหมครับ หลายหน่วยงานจะต้อง หยุดการทำงานก่อนเลยนะครับแล้วรอผลการพิจารณาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฮาลาลเหมือนกันนะครับ คดีฮาลาลเนี่ย ดร.จรูญเนี่ยท่านฟ้อง กรมทรัพย์สินทางปัญญา นะครับเป็นจำเลยหลักขณะเดียวกันฟ้องกรรมการการอิสลามเป็นจำเลยร่วมซึ่งทั้งสองหน่วยงานนี้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมดเหมือนกันฮะ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอยู่ในชั้นศาลอุทธรณ์อยู่ จึงเห็นว่า จะเอางบประมาณแผ่นดินไปส่งเสริมจะทำโครงการอะไรขึ้นมาเนี่ย ชะลอก่อนนะฮะ ชะลอก่อนเลยครับอย่าพึ่งครับ รอผลก่อนศาลอุทธรณ์ตัดสินอย่างไร ศาลฎีกาตัดสินอย่างไรค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งฮะ นะครับเพราะฉะนั้นอปสจึงได้ไปทำเรื่องยื่นเพื่อให้ท่านรับรู้ข้อมูลต่างๆเพราะว่า ช่วงวันที่2พฤศจิกายนปีที่แล้วเราได้ยื่นถึงนายกไปแล้ว นะครับแล้วก็ได้ยื่นถึงรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ยื่นถึงรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องคัดค้านการตั้งกรมฮาลาลไป นะครับ เอกสารเราก็จะมีถึงทางรัฐมนตรีกระทรวงอวซึ่งทางเจ้าที่ของสำนักปลัดเห็นว่า อยู่ๆถ้าจะเอาเอกสารที่ผมมีอยู่เอาไปให้เลยเนี่ยมันไม่เหมาะสมผมก็ควรจะตั้งเรื่องนะครับซึ่งผมก็เลยตั้งเรื่อง พร้อมเอกสารละเอียดต่างๆเข้าไป แนบเข้าไปเมื่อวันที่8ที่ผ่านมานี่เองฮะ8 มกราคมที่ผ่านมานี่เอง นะครับ เราได้ทำเรื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยฮะหลักฐานนะครับไม่ได้พูดลอยๆนะครับมีหลักฐานนะครับได้ยื่นเรื่องนะครับคัดค้านการตั้งหลักสูตร นะครับการตั้งหลักสูตรกิจการฮาลาลนะครับ ของกระทรวงอวนะครับชื่อเต็มของกระทรวงอวว่าไงเอ่ยบางคนไม่รู้จัก นะครับครั้งที่แล้วที่เราออกคลิปกับทีมงานอปสบางคนก็บอกกระทรวงอวคืออะไรบางคนผมไม่เคยได้ยินเลย บางคนมันคือกระทรวงอวัยวะหรือเปล่าบางคนบอกกระทรวงอวัยวะว่า ทางผู้ชมที่ติดตามชมอปสบอก กระทรวงอิสลามปาล์มหรือเปล่า